สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามคุณยายปัน คุณยายปันงวดที่แล้วเข้าหกหนึ่งตรงๆงวดนี้ฝันแล้วพี่น้อง ตีเป็นผลฝันแล้วเป็นเลขสองคู่พี่น้องเฮาก็รับไปรับชมรับฟังเลยค่ะฝนฝันจังใดเพิ่นได้เลขตัวใดไปเลยค่ะน้องเอ้ยมาจามคุณยายปันพี่น้องคุณยายปันฝันแม่นพี่น้องคนฝันแม่นมื้อนี้ก็เลยมาหาเพิ่นถึงบ้าน คุณยายคุณยายอยู่กับไผจ้ะเนี่ย
อยู่กับลูก
อืมเจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ยามนี้จ้ะ
ไปมาแล้วนอน
อืมเขาเจ้าเข้ากะกลางคืน
อืม
จะเออคือบ่เห็นไปเล่นคุ้มพุ่นเดี๋ยวนี้
ไปบ่ได้บ่ฮอด
ไปบ่ฮอด
เออ
<laughs> จ้ะ
มื้อไปไปถามว่าจูสิมากูถ่าอยู่จนว่ามืด คือมันบักวิก มันอันมันฮอดมันอาทิตย์วันเสาร์นั่นมันไปเรียนตะข้ามมันมามื้อนั้นกูเลยให้มันไปส่งยามมื้อเช้า
จ้ะ อ๋อก็เลยไปส่งก็เลยรู้ว่าพวกหนูสิมา
เออ เออ
จ้ะกลับมามื้อน่ะหกโมงแล้วหกโมงแลงจังมาฮอดมันจะมืดแล้ว
อืม กูไปเที่ยหนึ่งกูก็เอาอันมันแก้วไปเพิ่นหนึ่งกับแม่แดงนั่นล่ะก็ว่าเขามาไปจักจักเขาสิมายามใดเพิ่นว่า
อืม จ้ะ อืมเพราะว่ากว่าสิฮอด
บาดมือบัก บักบิ๊กปิดบรรลุนบักบิ๊กเลยพากูไป
อืมจ้ะ
ไปแล้วแม่เมียแม่จ๋าสิเมียบ่บ่ยามมื้อแลงจังมาเอากูเลยว่าจั่งซี้
อืมจ้ะจ้ะ
เพิ่นเลยว่าอย่าฟ้าวเมียบักอยู่ไปเอาเขาหมู่นั้นอยู่เขาบ่ทันมาเพิ่นว่า
หามื้อ <laughs> ว่าไปกับสิมาฮอดกะหกโมงแลงพอดีแม่ย่าก็เลยบ่พ้อกันเนาะ
อืม
บัดมาพ้อกันไปพ้องานงานศพพี่น้องจังได้พ้อกับย่าพี่น้องเอ้ยอ้าวสรุปพี่น้องเอ้ยมาถามคุณยายปันว่าเพิ่นฝันบ่พี่น้องจักเพิ่นฝันบ่ฝันตั้งกล้องอย่างเดียวทางนี้พี่น้องเอ้ยฝันอยู่บ่คุณยายงวดนี้
ฝัน ฝันอยู่
เอาเล่า เอฟ ซี ฟังดูฝันจังใดเป็นตาลงทุนบ่น้อ
ฝันว่าไปทำบุญกลับขึ้นมาเลยได้ปลาคอ
จ้ะ
ได้ปลาคอก็เลยมาผูกมัดใส่แอวผูกมัดใส่แอวเขาก็ออกมาว่าแม่ใหญ่สิไปไสไปเฮียนมามาแห่แม่ใหญ่ไปเขาว่า
อืมสิแห่เจ้า
เออเขาก็เลยแห่ย่าก็ย่างนำก้นเขานั่นละ
จ้าจ้า อืม จ้า
อันเอาหนึ่งคล้องแอวมาพ่อมาฮอดหมองอันในบ้านแล้วก็เลยแก้ปลานี่ออกจากแอวไปมัดให้กำนันบ่
จ้า
กำนันบ่เป็นผู้ตีแล้วมาหน้าฝันมาฮอดจุดเฮียนเขาอีกอยเลยว่าแม่สิไปไสล่ะสิไปเฮียนไหนมันมีสองเกิดเฮียนเด้นี่ไปเฮียนแม่เลยว่าไปเฮียนแม่ติเอาเลยแก้ปลาคอขึ้นมาให้ย่า
จ้า
บัดนี้เขาเลยหูเมีย
อืม
ตะเกาหญ้าปันนั่นปลาคอมันเป็นเจ็ด
จ้า
ปลามันเป็นแปด
อืมย่าก็เลยตี
แปด
แปดเจ็ด
เจ็ดแปดหก
อืม จ้าแปดเจ็ดแปดหกพี่น้องเพิ่นตีให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแปดเจ็ดแปดหก
เออ
อ๋อป้าเนาะป้าก็แปดเนาะ อืมตีถ้าเป็นแม่น้องดาก็ตีบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ตีแต่ว่าย่าเพิ่นตีเลขได้พี่น้องแม่น้องดาเนี่ยเขาว่า ว่าตรงๆสัญญาคำฝันยังสิอธิษฐานอย่างเดียวให้มาบอกเป็นตัวเลขอีหยังก็ก็ได้พอผู้ค้าเนี่ยเป็นคน ตีบ่เก่งเลยว่ะ <laughs> ตีเลขก็บ่เป็นว่ายังไงสัญญา
หาลังเทีย ก็มาบอกเป็นโต
อืมจ้ะๆ
ว่างสามหกนั่นกับ ฝันมาออกไปหน้ามีผู้ชายผู้หนึ่งย่างออกมาทางหน้าอ้าวไผคือมาย่างคู่หน้ากูกูนำไปเบิ่งกันหน้าย่างมาฮอดมันก็บ่เหลียวเบิ่งเด้
อืมจ้ะ จ้ะ
มันบ่เหลียวเบิ่งหน้าเฮา บัดนี้มันบัดสิจากกันไปคนละทางสิมันเลยว่า แม่ว่าซั่นว่าสามเก้าเด้อมันว่า
เออ
แม่สามเก้าเด้อ เลยเดี๋ยวขึ้นไปมันก็บ่เบิ่งอันเก้ากับหกมันเป็นตัวเดียวกันมันว่า
จ้ะ
ห่วยมันก็ออกสามหกตอนละว่ายามมื้อเช้าอีตุ้ยเลยเข้ามา
อืมจ้ะๆจ้ะ
เลยบอกอีตุ้ยว่าเอาสามหกตัวเดียว มันก็ออกเป็นหยังจังญาจังเป็นซั่นคันคือผีนี่มันบอกหนคันคนมันบอกเถื่อ
อืม จ้ะๆอืม
เลยหนจากเก้ามาเป็นหก
จ้ะๆเออ
ญาเป็นจั่งซั้นคันรู้จักโตคนนี่มันสิออกตรง
อ๋อจ้ะๆ
อืมงวดเขามาออกอันบอก สามเก้าน่ะ ก็สามเก้าคักๆน่ะ
อืม
มันถูกตั้งหมื่นกว่า
พู้นน่ะ
รวย
ป๊าพี่น้องเนาะเวลาแบบเพิ่นฝันอย่างว่าล่ะคนเราฝันแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะแม่เนาะบางคนก็ฝันแบบเพิ่นมาบอกตรงๆบางคนเพิ่นก็มาแบบปริศนาให้เราตีเอา อืมแต่ว่าแม่แม่เพิ่นถ้าแม่ถ้าคุณยายปันฝันแบบนี้เพิ่นสิจับแบบนี้แบบนี้อ๋อเนาะเคล็ดลับของไผของมันพี่น้องแต่ว่างวดนี้มั่นใจว่าเป็นแปดเจ็ดกับแปดหกแม่นบ่จ๊ะ อืมอ้าวพี่น้องคุณยายเพิ่น คุณยายปันเพิ่นก็ฝันบ่หลายพี่น้องฝันน้อยๆพี่น้องฝันว่าเพิ่นได้ปลาขอใหญ่บ่แม่
อืม
ปลาขอใหญ่ใส่แอวพี่น้องจับใส่แอวแล้วไปแห่พี่น้องให้กำนงกำนันในหมู่บ้านแล้วพากันแห่พี่น้องแห่แห่ไปส่งคุณยาย
อืม
พอแห่ไปแห่มาพี่น้องมายังบ่ทันฮอดบ้านคุณยายซ้ำพี่น้อง เพิ่นรู้สึกตัวก่อนพี่น้องเพิ่นก็เลยตีเป็นเลขแปดเจ็ดแปดหกพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ผู้ใดตีได้แบบใดก็คอมเมนต์มาเด้อจ้ะแต่ว่าคุณยายปันเพิ่นตีใบแบบนี้พี่น้องแปดเจ็ดกับแปดหกเพิ่นว่า เลขกับเพิ่นเลขเพิ่นก็บ่หลายหางนะพี่น้องเนาะเลขเพิ่นก็แค่สองคู่พี่น้องคุณยายเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นพี่น้องเพิ่นเคยฝันถูกเลขลาวมาแล้วเจ็ดแปดงวดซ้อนก็มาแล้วแม่นบ่แม่ เพิ่นเพิ่นก็เด้อพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันมาหลายงวดบางทีก็เขาเลขลาวเนาะแม่เนาะบางทีก็เขาเลขไทย เอาตรงซะเขาทั้งลาวทั้งไทย
เขาทั้งลาวทั้งไทย
แม่นจ้ะแต่ว่า
ลาวมันก็โดนๆมาเที่ยหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
จ้ะแต่ว่าตอนเย็นนี่พี่น้องวันนี้แม่องดาถ่ายคลิปวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมพี่น้อง บ่แน่ เอฟ ซี อาจจะไปกินตำตำลาวก่อนก็ได้พี่น้องตำลาวเย็นนี้วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมเอาไปกินตำลาวแซ่บๆก่อนจังไปกินตำไทยเด้อพี่น้องเอาขอบคุณย่าปันหลายๆที่ให้แนวทางขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับคุณยายปันนะคะ พี่น้องเอ้ยไปไสมาไสกะเพิ่นก็ยังแข็งแรงพี่น้องกลับมาแม่น้องดาไปลาวกลับมาเพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่
ช่วงนั้นเขามาช่วงนั้นเขามาถ่ายเนาะ
จ้า จ้า
เด้เอาบักนาวให้อีนั่นดูกข้างลั่นไหม สองอาทิตย์
จ้า
ตักเที่ยวเข้าไปโรงพยาบาลมานอนอยู่นี่ลุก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 เขาก็เห็นทางในนี่โอ้ยมาเหลือตัวยายแต่ยายเป็นหยังยายเจ็บลูกจวงหายไว้เด้อยาย
อืม จ้าจ้า อืม จ้า
เออเขาว่ายายดาราเขาสิว่าฝันเห็นแต่ดาราบัดใดมันออกสุเสียเขาเลยเอิ้นว่ายายดารา
จ้า จ้าจ้า อ๋อ ถ้าสมมุติว่า ยายปันนี่ฝันเห็นดาราผู้ใดก็คือออกอายุเขาเลยแม่นบ่จ๊ะ
เออออกเลยบ่ได้เอาโตอื่น
ป้า จ้าจ้า
จังว่านี่มึงเฮ็ดบ่เป็นมึงก็สิบ่ได้
อืมพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นอัน หยังก็
ละ
คุณยาย
ลา
ดาราผู้ใดชื่อจังไดจ๊ะ
คัน ตามคนผู้เป็นชื่ออัน อันนี้วีรพัฒน์
วีรพัฒน์พี่น้องบ่ฮู้ว่าวีรพัฒน์นี่แม่น้องดาก็บ่จักพี่น้อง ถ้า เอฟ ซี บ่ได้ฮู้จักก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องว่าวีรวีรพัฒน์ดาราช่องเจ็ดบ่เนี่ยคุณยาย
ต้อง
วีรพัฒน์ในช่องเจ็ดบ่จ๊ะ ถ้ารู้ก็ให้ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าเพิ่นอายุเท่าใดพี่น้องแม่น้องดาก็บ่จักว่าเพิ่นอายุเท่าใดพี่น้องถ้า เอฟ ซี ฮู้จักก็คอมเมนต์มาบอกแม่น้องดากับคุณยายเด้อจ้ะ
บักด้วยที่ ด้วยที่แรกก็เฮ็ดบ่เป็น
จ้ะ
บัดบอกบ่มีดอกยายบ่มีบ่ได้ปะ
มีมันมีอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องเข้าไปเบิ่งว่า
ประวัติอันมันมีแท้ เบิ่งบัดนั้นก็ว่าบ่มีบ่แม่น
จ้ะ
อันฝันเห็นอัน ดาราผู้ใดมันสิได้คู่เดียวน่ะนะ
จ้าจ้า
มันสิได้จั่งซั้นเลยวันถอกกันนั่นเฮาคันมันจ่อเลขอันนี้ก็คือซื้อเลขอันนี้โลดท้าย
จ้า ก็คือสมมุติว่าคุณยายฝัน
คันมัน อ่า
เห็นดาราสมมุติว่ามื้ออื่นนี้เลขออกเนาะมื้ออื่นเลขไทยออกสิก็คือเจาะจง เจาะจงอัน อายุของดาราคนนี้เลยแม่นบ่จ๊ะอืม
นั่นละ เป็นซั้น
จั่งใดก็ เอฟ ซี คอมเมนต์เด้อพี่น้องวีรภาพเพิ่นว่า
วีรภาพ
เออวีรพัฒน์ <laughs> วีรพัฒน์หรือวีรภาพเนี่ย
วีรพัฒน์
วีรพัฒน์ผู้ใดน้อแม่น้องดานึกบ่ออกเลยพี่น้อง
มันเป็นผู้สูงๆดำๆดอก
บ่จ๊ะ ดารารุ่นใหญ่บ่หยาหรือหรือ
รุ่นกลาง
รุ่นกลาง
บ่แม่นรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่กับปานเกี่ยวบักใดก็ออกมา
อืม จ้ะเพราะว่าแม่น้องดาบ่ค่อยเก่งเรื่องดาราเว้าตรงๆซะพี่น้องเอ้ย
ตัว นั่นล่ะมัน มันเถียงอันอันเถียงโดนแม่นอัน
จ้ะๆอืม
ดารารุ่นใหญ่ว่าซั่นเถาะ บักมันใส่หมวกคาวบอยแหมอยู่ในหนังเรื่องนั้นแหม มันก็กดหามันก็ว่าบ่มีบ่มีบ่ได้เฮ็ดมากูสิเบิ่งนี่บักอันนี้จนอีตุ๋ยวีแต่หัวล่ะอีตุ๋ย
<laughs> จ้ะ
เจ้าคือรู้จักหั่นเจ้าเบิ่งหนังคักโว้ยกูบ่ได้สะออนหนังเด้อว่า
<laughs> เออจำได้เนาะที่เราเห็นเราเห็นเราจำได้
กูเบิ่งข่าวเออกู เห็นกูเบิ่งแต่ข่าวกับมวย
จ้ะ
ถ้าคือจังว่าเป็นหยังกูได้เอามาเว้าว่างี้ซื่อว่าบักนั้นเขาสิออกว่าเขาสิแสดงหนังเรื่องนี้เขาถ่ายหนังแม่นบ่
จ้ะ
เขาก็ออกมาว่าผู้นี้สิเป็นพระเอกผู้นี้สิเป็นนางเอกเขาเลยจักชื่อเขาแหม
อืมเรารู้จักชื่อเขาแม่นๆจ้ะแต่ว่าคนคน
เออ นั่นล่ะ
คือคือรุ่นย่านี่สิจำเนาะสิจำดาราแบบนี้นี่คือแม่คือแม่น้องดาเป็นคนที่บ่ค่อย เล่นเอาเอายังไงซะเนี่ยขนาดหนูเล่นเบิ่ง TikTok นี่หนูสิสั่งของใน TikTok หนูยังสั่งบ่เป็นเลยเอาเอายังไงซะบ่ต้องว่าหันนี้เลย แม่น้องด้าเนี่ยเป็นคนที่เล่นโทรศัพท์บ่เก่งเลยพี่น้อง
งวดมันออกสิบเก้าสิฝันว่าดารามันล้อมหัวให้เขาเห็นนักกินดีดีมามาแล้วผู้มาเสิร์ฟเฮ็ดขวมใส่จานว่ากินโลดยังไงโอ้ยกูบ่กินแล้วสิมากูกินสกปรกปานนี่เลยว่าสิกินหยังซั่นกูได้ยินสุว่าสูสิตำบักทั่วอยู่เลยว่าเขาเลยว่าเออตำอยู่บ่ทันแล้วเขาเลยเอามาจานนึงพอเอามาวางลงบักดาราตอนมันล้อมหัวมันก็นุ่งธรรมดากี่ได้บานมันสิมากินข้าวเฮานั่งอยู่นี่มันมานั่งเฮียงนี่
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
มันใส่ผ้าสลงไหมงามงามเหลี่ยมยบยบอยู่เทิงเสียเทิงผ้ามันเอาแพร่ดามไหมมัดเอามานั่งลงกินข้าวนำกันกับตำบักตัวจนอิ่มอีตุ้ยหัวเฮ้อแม่นี่แหมดาราก็สิกินข้าวกับตำบักทั่วมันว่า
เอาฝันเนาะความฝันไผสิไปหามความฝันได้จ้ะ
นั่นละมึงว่าดารานี่ล่ะกินตำบักทั่วนี่ล่ะของแท้เลยว่าออกมาเฮ้ยแม่นอีหลีมันได้ว่าอีตุ้ย
<laughs> อ่าสรุปเลขของคุณยายปันนะคะ คุณยายปันฝันน้อยๆพี่น้องฝันว่าเพิ่นแห่แม่แห่ยายปันพี่น้องแห่มาส่งถึงยังบ่ทันฮอดบ้านซ้ำพี่น้องเพิ่นสะดุ้งตื่นก่อนเพิ่นเลยตีเป็นเลขเจ็ดแปดเอ้ยตีเป็นเลขแปดเจ็ดแปดหกพี่น้องแต่แน่ๆแม่เพิ่นบอกให้ไปกินตำลาวก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปกินตำลาวก่อนเราจะไปกินตำไทยเด้อค่ะเด้ออ่ะขอบคุณคุณยายปันหลายๆที่ให้แนวทางขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับคุณยายนะคะ